สบู่กลีเซอรีน สบู่น้ำมันธรรมชาติต่างกันยังไง เคยสงสัยกันไหมครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับรายการรู้แล้วต้องแชร์กันอีกแล้วนะครับ และอยู่กับมดเช่นเคยนะครับ รู้ไหมครับว่าสบู่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นสบู่แบบไหนทำมาจากอะไรนะครับ ซึ่งถ้าถามมดเองมดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใช้อย่างเดียวเลยมีอะไรให้ใช้ก็ใช้นะครับ แต่ไม่รู้ก็ไม่ผิดใช่ไหมล่ะครับ โดยสบู่ทั่วไปนะครับมีด้วยกันสองชนิดนะครับ นั่นก็คือสบู่น้ำมันธรรมชาติ และสบู่กลีเซอรีนนั่นเองครับ ซึ่งสองชนิดนี้นะครับมองเผินๆเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับ แต่ก็ต้องสังเกตเนื้อของสบู่ดีๆนะครับ ก็จะแยกออกได้ว่าตัวไหนนะครับเป็นสบู่กลีเซอรีนหรือว่าเป็นสบู่น้ำมันธรรมชาตินั่นเองครับสำหรับสบู่น้ำมันธรรมชาตินะครับก็จะมีลักษณะขุ่นทึบแสงนะครับแบบเจ้าก้อนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มักจะใส่สีสันนะครับลงไปให้ดูสดใสเพิ่มความน่าใช้นั่นเองนะครับโดยเจ้าสบู่ชนิดนี้นะครับเกิดจากปฏิกิริยาระหว่างน้ำมันกับด่างนะครับทำให้สบู่ที่ได้เนี่ยมีลักษณะลื่นแข็งแล้วก็เป็นฟองนั่นเองครับใช้ทำความสะอาดขจัดคราบสกปรกได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็หลายแบรนด์ส่วนใหญ่นะครับมักจะใส่ตัว active ingredient ลงไปด้วยนะครับนั่นก็คือสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นแครอทส้มมะเขือเทศก็สามารถใส่ลงไปในนี้ได้เลย ส่วนน้ำมันที่ใช้นะครับก็จะเป็นน้ำมันธรรมชาติ ได้แก่น้ำมันปาล์มหรือว่าน้ำมันมะพร้าวนั่นเองครับ ส่วนสบู่กลีเซอรีนนะครับก็จะมีลักษณะใสแบบนี้นะครับ ไม่ทึบแสงหรือว่าทึบแสงได้น้อยนั่นเองนะครับ ลักษณะของเขาก็จะมันเงาวาวแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างอ่อนนุ่ม และเกิดฟองน้อยกว่าครับ แต่ทีเด็ดของเจ้าสบู่กลีเซอรีนนะครับ นั่นก็คือ มีคุณสมบัติช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเองครับ เวลาที่เราอาบน้ำฟอกตัวล้างหน้าเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่าผิวนั้นไม่แห้งและก็ชุ่มชื้นด้วยครับ นอกจากนี้นะครับยังอ่อนโยนแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยนะครับทำให้เจ้าสบู่กลีเซอรีนเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงกว่าสบู่น้ำมันธรรมชาตินั่นเองครับ ซึ่งมดนะครับก็ได้ลองใช้ทั้งสองแบบแล้วนะครับ หลังใช้เนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าเจ้าสบู่น้ำมันธรรมชาติเนี่ยฟองเยอะแล้วก็ให้ความสะอาดรู้สึกเกลี้ยงเกลามากขึ้นนะครับ เจ้าสบู่กลีเซอรีนเนี่ยก็ฟองน้อยนะครับ แต่ว่าหลังใช้ไปแล้วรู้สึกว่าผิวดี เนียนนุ่มลื่นแล้วก็ชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านด้วยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ